สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ มารดน้ำดอกตวยกั๋นนะเจ้า เหมือนฝนตกเลยนะเจ้าเนาะ เหมือนฝนตกเลย มาจากน้ำพุประดิษฐ์ แล้ววีว่าเสียงน้ำธรรมชาตินี่ฟังดูม่วนดีนะเจ้า ฟังดูเพราะดีเจ้า ชอบเสียงฝน ชอบเสียงฝนกับเสียงน้ำเจ้า ช่วงนี้ดอกลีลาวดีบ่ออกดอกเจ้า ถ้าใบร่วงอะเจ้า จะมีดอก ฝนบ่ได้ตกนะเจ้า แต่เป๋นน้ำพุเจ้า น้ำพุย้อย เอากิ่งมาเสียบ เนี่ยเจ้า ก่ำลังออก ออกได้ออกดีเจ้า ออกง่ายเจ้า แต่หลายวัน ใจ๊เวลาหลายวันเจ้าเนี่ย ใบมันงามดีเจ้า จื้ออะหยังบ่ฮู้เจ้า เดี๋ยวต้องค้นคว้าอีก ใบเป๋นสีม่วงๆ เจ้า เดี๋ยวรอมันโตนะเจ้าเนาะ บ่ได้ซื้อมาเจ้า ขอเปิ้นเจ้า ขอเปื้อนๆ ขอญาติๆ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับตี้เฮาฮักนะเจ้าเนาะ ตี้เฮาฮักเฮาชอบนะเจ้าเนาะ เปื้อนๆ เจ้า คลิปนี้ก็มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชมเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย